เก็บเสร็จแล้วก็ไปกันดูสิ ค่อยๆกินค่อยๆเก็บยังเก็บไม่ค่อยจะทันเลยดู เดี๋ยวรอพวงนี้อีกเนาะ วันนี้ก็เก็บได้ขนาดนี้เลยค่ะ เนาะ เดี๋ยวเอาไปขาย พริกก็เริ่มสุกแล้วดูสิ พริกก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เนาะ ห้อยละโยงละเยงเลย ไปเข้าบ้านเถอะ เพราะว่า ถึงเวลานอนแล้วก็ถึงเวลาไปทำงานแล้ว นอนสักตื่นหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปทำงานนะคะ สวัสดีค่ะมูเลอร์ มูเลอร์นกสัตว์เลี้ยงแสนรักนะคะ ก็เป็นอีกช่องหนึ่งของป้าโมนาเนาะ แต่ช่องมูเลอร์ก็ไม่ค่อยได้ลงหรอก คนไหนที่มาช่องมูเลอร์หรือมาช่องโมนายังไงยังไงเดี๋ยวถ้ากลับไปก็คือไม่แตกต่างนะคะ ได้เวลาเหมือนกันเนาะ ไม่ว่าจะเอาช่องมูเลอร์ไปหรือว่าจะเอาช่องโมนาไปเนาะ ก็ได้เวลาเหมือนกันนะ โอ้ยหนักอยู่นะ โอ้ย หนักอยู่หนักอยู่โอ้ย เดี๋ยวเอาไปให้ไปขายให้เพื่อน ดูนะคะ เดี๋ยวเอานี่ไปขายแล้วก็เอาแตงกวา เนี่ยดูแตงกวาดิ แตงกวาก็เยอะ เดี๋ยวแตงกวาก็ต้องเอาไปส่งเพื่อนนะคะ เนาะ เดี๋ยวเอาแตงกวาไปขายด้วย เดี๋ยวเราก็เอาไปขายนะคะ เนาะ อยู่บ้านคนกินเก่งก็อาหารเยอะกินเก่งอย่างนี้แหละ กินเก่งไหมก็ ก็ ก็ ก็พอ พอ พอกิน แต่เราซื้ออาหารกันเราซื้อแค่สัปดาห์ละสองครั้งนะคะ เนาะ นี่โยเกิร์ต โยเกิร์ตซื้อมาไว้เต็มตู้เลย ถ้าราคาถูกเราก็ซื้อไว้เยอะ เพราะว่าแท้จริงอะราคาก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อกระปุกเนาะ ร้อยห้าสิบถึงสองร้อยนะคะ กระปุกนี้เนาะ แต่ครั้นี้ ร้อยห้าสิบถึงสองร้อยนี่ก็ประมาณเท่าไหร่น้ำหนัก เดี๋ยวอ่านให้ดู อันนี้วันหมดอายุก็คือวันที่สิบเดือนสิบเนาะ ก็คือได้เดือนหน้าอีกเดือนนึง แต่โมนาก็กินกันหมดก่อนอยู่แล้วแหละ เพราะว่ากินสองคน อันนี้คือกระปุกละหนึ่ง หนึ่งกิโลนะคะ หนึ่งกิโลเนาะ จากราคาสองร้อย ร้อยห้าสิบถึงสองร้อย สัปดาห์นี้ แล้วของต่างประเทศนะ เวลาเขาซื้อเขาขายอะไรนะคะ เขาซื้อขายเป็นสัปดาห์นะ สัปดาห์นี้ลดราคาสัปดาห์หน้าอาจจะราคาเต็มเนาะ จากที่เคยซื้อปกติราคา สามสิบหกถึงสามสิบแปด โครน สัปดาห์นี้ขายอยู่ที่ ยี่สิบ โครน ยี่สิบ โครนนี่คือที่ฟักต้านะคะ อันนี้คือพูดถึงราคาของประเทศเดนมาร์กนะคะ เนาะ คนไหนสนใจสัปดาห์นี้สัปดาห์นี้ก็คือ วันที่สิบสองใช่ไหมถึง ถึงวันที่สิบสิบเท่าไหร่ เอ่อสิบสองถึงสิบสิบสองถึงสิบเจ็ดนะสิบสองถึงสิบเจ็ด สิบสองถึงสิบเจ็ด September นะคะ เดือนกันยาเนาะก็ซื้อได้ราคานี้ยี่สิบโครนนะคะ แล้วไข่นี่ก็คือลูกใหญ่มาก เราไปซื้อที่หน้าฟาร์มมาเลยเนาะ ไข่นี่สามสิบฟอง สามสิบฟองห้าสิบห้าสิบโครน แต่ถ้าโมนาไปซื้อมาให้เพื่อนด้วยโมนาจะเอาไปขายต่อเป็นห้าสิบห้าโครนโมนาขอห้าบาทค่าน้ำมันเนาะ เพื่อนเขาก็โอเคค่ะ โมนาก็ไปเอามาวันนั้นสี่ถาด ลูกใหญ่มากเลยนะคะ ไข่ก็ลูกใหญ่มากเนาะอ่าห้าสิบโครนนี่ก็ประมาณสองร้อยห้าสิบบาทนะ ดูลูกไข่นะคะ ลูกใหญ่มากเลยค่ะ ลูกใหญ่มากสามสิบฟองนะคะเนาะ อันนี้ก็เป็นอาหารของพวกเรากินตั้งแต่กันเนาะ บางทีเหนื่อยๆมาใครอ่าเหนื่อยๆมาก็ขอดื่มสักนิดนึงเนาะแอน อ่าน้ำดื่มน้ำน้ำส้มเนาะน้ำส้มมีขวด ก็นี่แหละค่ะ ตู้เย็นบ้านโมนาเนาะก็เป็นตามนี้เลย หาอยู่หากินตามประสาค่ะเนาะ ไม่ได้กินอะไร นี่เห็นไหมลุงทำสลัดไว้ให้ โมนาต้องกินสลัดนี้ทั้งหมดทั้งอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวโมนาก็ห่อไปกินที่ทำงานเนาะเมื่อกี้ไปเก็บมะเขือเทศมาแล้ว เดี๋ยวเราก็ห่อสลัดเนี่ย ไปกินกัน ลุงทำไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ลุงไม่อยู่บ้านสองวันค่ะ เพราะว่าลุงไปทำงานขับรถเนาะ อันนี้ก็เป็นสลัดที่ลุงทำไว้ให้ โมนาก็ต้องห่อไปกินนะคะเนาะเป็นมื้อเย็นของเรา มื้อเย็นโมนาจะพยายามกินสลัดเนาะ เพื่อไม่ให้มันหนักท้องโมนาเป็นคน อวบมากเลยค่ะ ตอนนี้น้ำหนักก็ประมาณแปดสิบเก้าจะเก้าสิบอยู่แล้ว อยากพยายามลดเนาะ เอวหายพุงพุงมาเยอะเลยค่ะ โมนาก็ค่อยๆกินไปนะคะเนาะ แล้วก็ตอนนี้โมนาก็กินตัวนี้ด้วยกินไฟเบอร์ของพิมรี่พายด้วย แล้วก็ตอนนี้ถ้าไฟเบอร์พิมรี่พายหมดโมนาก็จะไปเอา ไฟเบอร์ของเพื่อนมากินเนาะ กินไฟเบอร์แล้วมันดีตรงไหนคะกินไฟเบอร์แล้วมันดีตรงไหน คือไฟเบอร์มันกินแล้วทำให้การขับถ่ายระบบขับถ่ายไฟเบอร์นี่มันกินแล้วมันล้างลำไส้จริงๆนะแต่ก่อนโมนาก็ไม่เชื่อนะคะว่าไฟเบอร์มันล้างลำไส้ล้างยังไงล้างลำไส้เนาะ พอโมนากินแล้วเออการการขับถ่ายของเราจากที่เราเคยถ่ายเป็นก้อนๆนะคะ จากการที่เราขับถ่ายเป็นก้อนๆเราก็ขับถ่ายเป็นแบบแบบ แบบไม่ถึงแม้มันจะถ่ายเป็นเป็นของเหลวออกมาแต่มันไม่มันไม่บีบเราค่ะ มันไม่บีบลำไส้เรา มันไม่ทำให้เราเจ็บเราปวดเนาะแต่บางคนถ้ากินยา กินยาถ่ายเลยอะ ถ้าถ่ายออกมาแล้วมันมันมันถ่ายมากมันก็จะเจ็บเจ็บปวดปวดเนาะแต่สำหรับโมนากินไฟเบอร์ของพิมรี่พายหนึ่งอาทิตย์ ยังไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์หรอกตอนนี้ก็กินได้ประมาณห้าวัน ระบบขับถ่าย คือถ่ายปกตินะคะ ตื่นเช้ามาถ่ายเนาะโมนากินก่อนนอน ตื่นเช้ามาถ่ายแล้วก็ถ่ายแบบไม่ถ่ายเป็นก้อน ไม่ต้องนั่งนานเนาะแล้วมันก็ออกเองแบบแบบ คือเหมือนลำไส้เรานี่โดนขูดออกมาเลยนะคะ แต่ไม่ใช่ขูดแล้วเจ็บนะ ไม่เจ็บนะคะ ไม่เจ็บเนาะปกติเลยค่ะ เนาะ นั่นแหละ ถ้าคนไหนมีกำลังจะไหวก็ซื้อกินได้เลยนะคะ เอ่อ เอ่อไฟเบอร์เนาะนี่ไงนี่ไงพูดแล้วก็ให้ดูเลยนี่ไฟเบอร์โมนากินไฟเบอร์ไฟเบอร์ของพิมรี่พายโมนากินจริงค่ะ กินจริงแล้วเห็นผลจริงแล้วจะบอกว่าไฟเบอร์กลิ่นลิ้นจี่ถ้าเป็นผลไม้โมนาไม่ชอบเลยโมนาเหม็น เหม็นกลิ่นลิ้นจี่มากแต่พอมาสกัดเป็นไฟเบอร์ตัวนี้โมนาสามารถกินได้แล้วอันนี้ก็แอปเปิลจากบ้านอ่ะน้องชายของลุงเนาะอันนี้ก็เป็นมะม่วงที่โมนาซื้อมารู้สึกว่าจะลูกละ สี่สิบถึงห้าสี่สิบบาทสามสิบสี่สิบเนาะช่วงเนี้ยราคาถูกหน่อยค่ะ แล้วนี่โมนาก็กินอ่า กาแฟดำของกิฟฟารีนนะคะโมนาเอามาจากประเทศไทยเนาะเอามาเยอะอยู่ค่ะ ก็กินกิฟฟารีนด้วย กาแฟดำนะคะไม่มีน้ำตาลเนาะก็ตามนี้เลยค่ะโมนา กินอะไรก็บอกแบ่งปันคนไหนไหวก็ซื้อกินคนไหนไม่ไหวก็กินเท่าที่เรามีเนาะไม่ได้บอกว่าอุ้ยโบพูดแล้วจะต้องกินตามไม่ใช่นะคะเพียงแต่ว่าอันไหนดี ที่อยากให้กินก็ก็บอกต่อกันเนาะ พอพูดแล้วก็คอแห้ง <coughs> ขออภัยค่ะ <coughs> ต่างประเทศนี่ไม่ต้องกลัวนะคะถ้ากินน้ำเนาะ ต่างประเทศนี่ ท่อน้ำนี่เขาสามารถดื่มได้เลยนะคะพอเราเปิดเปิดไว้อย่างนี้เนาะ พอเปิดพอมันเย็นๆหน่อยนึงเราก็ แก้วรองกินได้เลยดื่มได้เลยนะคะ เดี๋ยวโมนาจะนอนละ ต่างประเทศไม่ต้องซื้อน้ำกินนะคะ ถึงไปตามทางรถไฟหรือว่าไปห้องน้ำทางสาธารณะห้องน้ำนะคะในห้องน้ำเนาะเขาก็จะมีท่อท่อน้ำอ่ะมันจะมีทั้งน้ำร้อนแล้วก็น้ำเย็นนะคะน้ำเย็นสามารถกินได้ต่างประเทศกินน้ำเย็นได้แต่น้ำร้อนกินไม่ได้นะคะน้ำร้อนเป็นน้ำที่ไม่สะอาดเนาะของต่างประเทศ แต่ถ้าน้ำเย็นของต่างประเทศคือน้ำที่สะอาด อ่า ก็ได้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 รู้ได้เรียนรู้ก็ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่เลยก็ตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันนะกินน้ำจากก๊อก แต่ต่างประเทศกินน้ำจากก๊อกไม่มีพิษไม่มีภัยไม่มีอะไรไม่มีสารค่ะเพราะว่าน้ำเขาได้ตรวจคุณภาพแล้วแต่ก่อนเคยมีสามีทำน้ำค่ะ โอเคค่ะ เห็นไหมเห็นไหม วันนี้โมนาก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของโมนานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นพลังและกำลังใจให้โมนาพาแซ่บสะใภ้เดนมาร์กเพื่อจะถ่ายคลิปให้ดูรอบๆ แต่ถ้าว่าใครมีคำถามอะไรอยากจะถามโมนาถามได้นะคะ ตอบได้นะคะ หรือว่าเจอโมนาที่ไหนตามทางตามทู่ตามทางทักทายกันได้ค่ะ ถ้าเข้ามาทักหรืออะไรเงี้ยหรือบางทีอะถามว่าโมนาที่ทำงานโมนาทำไมโมนาไม่ค่อยทักใครไม่ใช่นะคะ คือหนึ่งเราทำงานเนาะเราทำงานแต่ถ้าทุกคนที่เดินผ่านไปผ่านมาทักได้คุยได้ แต่ถ้าจะให้เราคนทำงานไปทักคนที่เขาไม่ทำงานบางทีเราก็ให้เกียรติเขาบางทีเขาอะ เหมือนจะจะบอกว่าไอ้การสูงการต่ำ ระดับระดับการสูงการต่ำของอาชีพบางทีมันมันไม่ใช่นะคะ แต่เพียงแต่ว่าเราให้เกียรติเราให้เกียรติคนที่จะมาทักเราว่าเขาอยากจะคุยกับเราไหมเราอะทำงานแค่ทำงานทำความสะอาดเนาะ ก็บางทีคนทำงานทำความสะอาดก็ไม่ได้มีศักดิ์ศรีอะไรแต่ แต่เพียงแต่ว่าก็ยังภูมิใจที่ว่ามีงานทำโอเคค่ะ วันนี้โมนาก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของโมนาฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นพลังและกำลังใจให้ป้าโมนาพาแซ่บสะใภ้เดนมาร์กด้วยนะคะ เดี๋ยวโมนาจะกลับไปหานะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ตึงตึงตึง